สวัสดีครับ พบกับช่อง Series Nine Firearms นะครับ ก็วันนี้ <laughs> ผมมี ปืน ใหม่ จะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่ซะทีเดียวนะครับ เข้ามาในตลาด สองสาม ปีนี้นะครับ เป็นปืนดัง เจ้าตลาดนะครับ ซึ่งเป็น ไฮบริด <laughs> เป็นลูกผสมนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็คือปืน กล็อค สี่สิบห้า นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนกล็อค สี่สิบห้า นะครับ เลขรุ่น สี่สิบห้า เนี่ย ไม่ใช่ใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับ ก็เป็นเลขรุ่นนะครับ กล็อค สี่สิบห้า กล็อค สี่สิบห้า คืออะไร ผม คนสมัยก่อนก็จะรู้จักแต่กล็อค สิบเจ็ด Full Size กล็อก สิบเก้า Compact กล็อก ยี่สิบหก Sub Compact แล้วก็มายุคหลังที่เริ่มออก Micro Compact อย่างกล็อก สี่สิบสาม นะครับ นี่เราพูดถึง เก้า มม อย่างเดียวนะ ตัวนี้เป็นปืนขนาด เก้า มม นะครับ เป็นลูกครึ่งระหว่างกล็อก สิบเจ็ด และกล็อก สิบเก้า นะครับ มันครึ่งยังไง มันเอา frame นะครับ frame ด้ามจับ ของกล็อก สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจะใส่ magazine ได้ สิบเจ็ด นัด จับได้เต็มมือ แต่เอาสไลด์ของกล็อก สิบเก้า มาใส่ครับ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้คือเป็นปืนที่ grip หรือ frame นะครับ จับได้เต็ม สิบเจ็ด นัด แต่สไลด์เป็น compact ขนาด สิบเก้า นัด เออ แล้วมันทำมาเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าเอ้า คุณเจ้าหน้าที่พกนอกคุณก็ใช้กล็อก สิบเจ็ด ใครอยากพกในก็ใช้กล็อก สิบเก้า เป็นปืน compact เออ แล้วไอ้ตัวนี้มันเกิดมาเพื่ออะไร เขาก็ เผื่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ grip ยาวนะครับ พกนอกไม่มีผลนะครับ แมกกาซีนจุสิบเจ็ด นัด มีกระสุนที่มากเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนสไลด์ที่สั้นลง ทำให้น้ำหนักเบาลงนะครับ recoil ก็จะน้อยลง แต่แน่นอนการยิงความแม่นยำก็จะลดลงเมื่อเทียบกับสไลด์ยาวของกล็อก สิบเจ็ด นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่มีระยะ อย่างเช่นในตัวเมืองนะครับ การเข้าไปในห้อง การเข้าไป clear room ต่างๆเนี่ย ปืนที่สไลด์สั้นเนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะกระชับกว่านะครับ ทั้งการจับถือแล้วก็ การยิงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ ซึ่ง Glock มีลูกครึ่งตัวใหม่มาอีกแล้ว แต่ยังไม่ได้เอามารีวิวนะ นั่นคือ Glock สี่สิบเจ็ด เป็น frame สั้นของ Glock สิบเก้า แต่เป็นสไลด์ของ Glock สิบเจ็ด เออ เอากับเขาสิ มาผสมมันทุก combination เลย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดของ Glock สี่สิบห้า กระบอกนี้กันนะครับ Glock สี่สิบห้า กระบอกนี้มี frame มีด้ามจับที่ยาวเหมือนกับ Glock สิบเจ็ด แต่มีสไลด์ที่สั้นเหมือนกับ Glock สิบเก้า ทั้งสไลด์และ frame เหมือนกับ Glock Gen ห้า ทุกประการ มีคันปลดสไลด์ได้ทั้งซ้ายและขวา มี serration ด้านหน้า ศูนย์ปืนเหมือนกับตัว Glock สิบเก้า และ Glock สิบเจ็ด ทุกประการ ปืนกระบอกนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นลูกครึ่งระหว่าง Glock สิบเก้า และ Glock สิบเจ็ด ที่เป็น Gen ห้า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ที่ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ โดยใช้กระสุนถั่วขาวนะครับ ลูกซ้อม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ โอเค ครบ ห้า นัดนะครับ อันนี้ปืนเดิมๆนะครับ ไกเดิมๆเลย ไปดูกลุ่ม ก็ โอเค เอาดีอยู่สำหรับปืนต่อสู้ ได้อยู่ นี่นี่ประมาณนี้ ก็ถ้าเทียบแล้วก็ไม่หลุดวงเก้านะครับ ถ้าเกิดกลุ่มขนาดนี้ เดี๋ยวผมยิงซ่อมอีกเป้าหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้เล็งเล็งเผื่อสักประมาณนี้ดู อ่า เมื่อกี้เรายิงไปแล้วเป้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอลองอีกเป้าหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ลูกซ้อมนะครับ ถั่วขาวนะครับ เมื่อกี้ก็ยิงได้ ห้า นัดไม่มีติดขัด มา ห้า นัดนะครับ เรียบร้อยครับ ดูเป้ากันอีกรอบ อ้าว โอเค โอเคครับก็ สิบสาม นัดนะครับ แล้วก็ เก้า สอง นัด คือผมว่าไกเดิมๆปืนเดิมๆทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ไกนี่นะครับผมบอกเลยตอนได้มาใหม่ๆเนี่ยมันจะคลืดคลาดนะครับ ซึ่งตามหลัก การแต่งที่ง่ายที่สุดก็คือเอาไปปัดลื่นนะครับ ปัดเงาตามจุดสัมผัสต่างๆ แต่ว่ากระบอกนี้เจ้าของไม่ได้ทำ แต่ซ้อม dry ครับ dry วันละร้อยครั้ง วันละสองร้อยครั้ง จนที่มันเสียดสีที่มันเคยฝืด ลื่นครับ เพราะฉะนั้นไกกระบอกนี้ผมบอกได้เลย ไม่ต้องทำแล้วครับ ดีมากไกก๊อกเดิมๆ ใครใช้ยิงบ่อยๆ มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเอง จริงๆนะครับ ก็ถือว่าความแม่นยำ ใช้ได้ครับ เยี่ยมมากครับสำหรับปืนต่อสู้นะครับ โอเคครับ ผมตั้งเพลทไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงเพลทกันดูนะครับ ที่ระยะประมาณ เจ็ด หลาแล้วก็ สิบ สิบ กว่าหลาน่าจะ สิบสอง นะครับ ผมโหลดมาแล้วแม็กละ สิบสอง แม็กนะครับ ใช้กระสุนถั่วขาวนะครับ มาลองดูกันนะครับ เพจยาวนะครับ อ๋อเพจเล็กไกลๆได้ยิงยากจังเลย โอเค เก็บบท โอเค เรียบร้อยครับ ยี่สิบ นัดนะครับ ยิงได้โดยไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับ ก็ เหตุไกลมันอันเท่านี้ยิงยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถ เคี้ยวถั่วขาวได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายิงถั่วขาวได้ลูกอื่น ยิงได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็ ยังไง Glock สี่สิบห้า นะครับ เป็น อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็น combination นะครับว่า สำหรับคนที่ชอบด้ามยาวจับถนัดเต็มมือนะครับ แล้วก็ ชอบสไลด์สั้นนะครับสำหรับปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่แคบนะครับ อย่างเช่นเฝ้าบ้านนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าทำได้อย่างง่ายนะครับ ส่วนสายกีฬาปืนกระบอกนี้สามารถลงกล่อง ซี ซี พี ได้พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ลงแข่ง สู้กับพวกปืน compact ได้นะครับ โอเคครับสำหรับราคานะครับ ก็ประชาชนก็จะไม่หนีกับก๊อกสิบเก้า และก๊อกสิบเจ็ด นะครับ ที่ราคาอาจจะ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วน หรือสวัสดิการก็จะมีสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ในราคาประมาณ ห้าสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ